โอ้โหจบแล้ว ได้ได้ตัวนี้ โอ้โหรอด เอ้ยได้อยู่ เออได้อยู่ได้อยู่อีกอีกแล้วต้องเอาเดี๋ยวเราเปิดใหม่ผ่านหน้ากัน โอ้ยได้อยู่สองร้อย สวัสดีครับกลับมาอีกแล้วนะ อี พี ที่สองแล้วนะ เอาล่ะวันนี้ทำอะไรดี ไปเราจะออกไปด้านนอกกัน ของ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  มา สักนิดสักหน่อยก่อนจะจะออกไป ไอ้ยาครบละโอเค อุ้ยไม่พอ โอเคไปสามร้อย สามร้อยไป สามร้อยไปครับทุกคน เอาละมาละ เอาไงดี เล็งรอ ไม่ได้แดกหรอกไม่ได้แดกหรอก อุ้ยจะกินกูเหรอไม่ได้แดกหรอกครับ เอาดิ เอาดิเอาดิ เอาดิผมไม่อ่อนนะ เฮ้ยทำอะไร ทำอะไร อะไรยุ่งยุ่งนี่ยุ่ง ยุ่งยุ่ง ยุ่งเหรอ ยุ่งไม่เข้าเรื่องอะดิ ไปดิร้อย รอเราไปดิ วิ่ง วิ่ง วิ่งวิ่ง โอ้ยเกือบเกือบโดนงาบแล้วเกือบโดนงาบแล้วโอ้ยเกือบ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 ละ โอเคเฮ้ย เฮ้ยเพิ่งสังเกต ทำไมเลือดเราน้อยขนาดนี้ เอ้ยเป็นไรไหนๆก็จะจะจะได้อยู่แล้วเดี๋ยวค่อยเติมเอ้ยไม่ดีกว่าเดี๋ยวเจออะไรอีกบ้างวะ ไม่รู้อะ เติมเลยได้ไหมเติมเลยเติมเลย เติม กดผิดปะโถย งาวอีกแล้ว เติมเลือดเออ เอายาแผลธรรมดาไปเออพอ มันต้องใช้เยอะประหยัดประหยัดทรัพยากรธรรมชาติ เฮ้ย อ๋อ รู้ละ อ่า สวยดิ ได้คีย์การ์ดมา ปิดไป โอ้โดน
You have inserted an incorrect key. Trespasser confirmed. This room will be locked.
โดนเข้าแล้ว โดนเข้าแล้ว อ้าว ปิดประตูด้วย โอ้โห แล้วกูจะเล่นยังไงต่อเนี่ยอ้าว
So
แล้วผมจะเล่นยังไงครับเนี่ย
Somebody answer me. David. Regina. Over.
This is Regina. Over.
Regina, I'm trapped.
ผมว่าได้เล่นตัวผู้หญิงอะผมว่าได้เล่นตัวผู้หญิงไม่
I'm at the military facility. I need your help.
ช่วยแน่เลย
Over.
Did you swing your precious machete around? Well, I guess I can help you out. Over.
Good. Okay. I'll put a key in front of the door as a mark. Don't let me down. Over and out.
อ่า มันหย่อนกุญแจไปตรงนี้ โอเค จำไว้ จำไว้ จำไว้ครับ เดี๋ยวต้องมา น่าจะต้องมาตะลุยตรงนี้แหละครับ ผมว่าน่าจะมาต้องมาตะลุยตรงนี้แหละครับ จำไว้ มันน่าจะเกี่ยวข้องอะไรกันอยู่ มา เคยเล่นมาก่อนหน้านี้อยู่ เคยตั้งแต่ตอนเด็ก เด็กละ เคยตั้งแต่ตอนเด็กละ มา มาเลย เล่นเลย น่าจะไปทางนี้แหละ ถ้าจะไม่ผิด ถ้าจะไม่ผิดนะ ไอ้ตรงนี้ก็เหมือนจะมียาป่ะ ยา อ๋อไม่ใช่ อะไรวะเนี่ย ตัวอะไร อืม รู้แค่นี้ก็คงพอแล้ว ผมไม่ค่อยฉลาดเท่าไหร่ รู้สึกเหมือนกันนะผมไม่ค่อยฉลาดเท่าไหร่ มีเล็กตัวใหญ่อะไรเนี่ย อ่าทีเล็กมองตาครับไม่ต้องยา อ่า วิ่งก่อนก็ได้ <laughs> วิ่ง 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 เอา ประตูที่หนึ่งมาแล้ว ประตูที่หนึ่ง มีเลตเตอร์มาแน่นอน อุ้ยยิงไม่โดนเลย อุ้ยเกือบโดน อุ้ยเกือบโดนหลายครั้งแล้วน่ะ เกือบโดนหลายครั้งแล้วน่ะ ว่าแล้วมันต้องมีพวกนี้อยู่ อืมยิงเปิดข้างไว้ โอเค สวย ขึ้น เอา ต่อเลย จะไปเจออะไรวะเนี่ย สองเม็ด ตัวสองเม็ด สองร้อยนัดจะพอไหมเนี่ย อุ้ยได้อยู่ฝีมือยังได้อยู่ฝีมือยังโอเคอยู่ เดี๋ยวไปเดินกลับเลย ไม่ต้องพูดไม่ต้องพูด โอ้กูบอกแล้วอย่าพูด อย่าพูดอย่าพูดเดี๋ยวโดนของไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ อย่าพูดอย่าพูดไม่ต้องพูด เฮ้ยกดไม่ติด โอ้โหกดไม่ติด โอ้โหกดไม่ติด แย่เลย พี่กดปุ่มไม่ติดโอ้โห อ่า การหนัก โอเคถึงนี่แล้ว ยังไงล่ะ ถึงไหม เฮ้ยทำไมมันดูแปลกๆวะ อ้าวไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วใครเล็กป่ะเนี่ย ใครเล็กป่ะเนี่ย เฮ้ย โอ้ โอ้ ตัวใหญ่นะเนี่ยตัวใหญ่นะเนี่ยตัวใหญ่นะเนี่ยทำเล่นไปตัวใหญ่นะ ขึ้นรออะไรล่ะ โอ้กดผิดอีก ขึ้นขึ้นขึ้นโอ้โหเกือบ วิ่งวิ่งวิ่งรออะไรวิ่ง เราจะจัดการมันยังไงเนี่ย มันจะวิ่งออกได้เลยนะขอจัดการแล้วกันห้าวพอเลย มันจะเก็บนี้เลยเหรอรู้แหละตรงนี้แหละเออ ตายเลย โอ้โดนอีกโอ้ยจะลงไงวะเนี่ย ตายเลย อุ้ยเดี๋ยวลง ลงไปด้านล่างให้มันสับสน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยขึ้นขึ้นโอ้ยเกือบไม่รอด โดน โอ้โหโดนแก เฮ้ยเดี๋ยวฮิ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 วเดี๋ยวนี้เลยฮิวเดี๋ยวนี้เลย ฮิวฮิวกดฮิว กดฮิวหันหันที่ด้านหันที่ด้านหันที่ด้านกูขอโทษกูขอโทษกูขอโทษผมขอโทษผมหันที่ด้าน ตายแล้วเนี่ย ตายไปแล้วมั้ง ตายไปแล้วมั้ง โอ้โหจะตายยากตายเย็นอะไรขนาดนี้ เอ้าตาย เอ้าตายตายอุ้ยใช้ได้ใช้ได้ไม่ได้แย่อะไรขนาดนั้น ไม่ได้อะไรขนาดนั้นครับง่ายอยู่ อุ้ย อุ้ย โอ้กระสุนเหลือร้อยหนึ่งใช้ตั้งร้อยนึงเหรอโอ้โหใช้ไปไวมาก โอเค อุ้ยสองตัวสองตัวสองตัวโอ้โหโอ้โห สารเลวสารเลว โอ้โห มาซะเยอะเลยนะที่แบบเนี้ย เออ ลงโอ้กดลงทันพอดี อุ้ยดีที่ยิงโดนเกือบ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 ไอ้ ต้องมาอีกรอบหนึ่งไม่ได้ไม่ได้ไกลไกล มันไกลนะทำเล่นไป อย่างน้อยมาตั้งเออ โอ้จะไม่ไหวแล้วโอ้โหแค่นี้ก็จะตายอยู่แล้ว ใช้เถอะ โบนัสลักใช้เถอะ อุ้ยอือหือจะโดนอีกแล้ว โอ้ยคนดีจริงๆเลย ไอ้ย่อย ไอ้ย่อยไอ้ย่อยอร่อย เออ เป็นอะไรที่ไม่ดีเลย โอเค ต้องใช้ปืนอะไร ไม่มี ไม่มั่นใจเหมือนกัน save ก่อน save ก่อนเลยไม่ต้องคิดอะไรมากเฮ้ยเกมเกมนี้มาเป็นอันที่สองผมเลยนะโอเค แล้วก็ทำอุ้ยมีปืนไปเอามา กระสุนพก เพิ่มแม็กสามร้อย โอเคสามร้อยนะสบายยิงปืน เออเออเออเดี๋ยวโทษโทษโทษ โอเคจบ part ไว้แค่นี้ก่อนนะครับถึงจะเป็น part สั้นๆแต่ก็ไม่สั้นเท่าไหร่นะผมว่า โอเคบ๊ายบาย